โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Destroy the Tower สร้างโดย Super Tall Game ซึ่งเกมนี้ก็คือเกมที่เราจะ มา ระเบิด เผา ตึก เราบ้านช่องนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ว่าเราจะ ทำลายได้ สักกี่อันนะ ก็กด ปุ่มสีเขียวเหมือนเดิม แล้วก็เข้าเกมกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะ ก็จะกดไปเป็นคลาสสิกแล้วกัน แล้วก็กด collect ไปเลย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีตึกอยู่ เอ่อหนึ่งอันนะ ซึ่งตึกนี้ก็จะมีผู้เล่น อยู่ตอนนี้แค่หนึ่งคนนะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้น่าจะเพิ่งสร้างนะ ก็เลยยังน้อยอยู่นะ แล้วก็จะมีคนปาก้อน แบบบล็อก หรือว่ารถหรือ ยู เอฟ โอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ใส่ตึกจนตึกมันถล่มนะ แล้วเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะ อันนี้คือฝ่ายของคนปานะ ส่วนผู้เล่นก็จะต้อง พยายามหนีเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วเนี่ยตึก เนี่ยก็คือจะต้องพยายามหนีเนี่ยเห็นไหม ต้องพยายามซ่อนจาก คนปาแต่ว่าอ๋อแต่แต่เขาแตกไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะสำสำหรับเกมนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ลองมาเล่นกันดูเลยแล้วกันนะครับ Enjoy ครับพี่ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราทำการเปลี่ยนเซิร์ฟนะมาอยู่เซิร์ฟแบบเยอะเลยเยอะเลยเนี่ยคน เต็มไปหมดนะ ก็ ลองมาเล่นดูแล้วกันนะว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ โอเคเรามาเป็น player เหมือนเดิม ดูไปก่อนแล้วกันว่าคนที่จะมาปา พวกบล็อกใส่เรานี่จะ ฆ่าเราได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน เอาส่งรถมาแล้ว อุ้ยรถอื้อหือรถ รถมหาสนุก ส่งมารัวๆเลย ส่งมาอีกเฮ้ยเอาเอาเอาเอ้ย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 ตึกจะถล่มแล้วเนี่ยเอ้ย โอ้โหย ดูด้านบนดิ เละโอ้โหย The elevator has lost อ้าวเฮ้ย อ้าวตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว คือตัวลิฟต์มันขาดพลังงานแล้วจนทำให้มันขยับไม่ได้แล้วนะ ก็จะคาอยู่ด้านบนเพราะว่ามันหายไปแล้วด้านบนหนุ่ยโอ้โหสงสัยน่าจะต้องลงมาเนี่ยผมลงมาอีกประมาณสองชั้นนะเพื่อความปลอดภัย โอ้โหแล้วส่งมาเยอะๆแบบนี้นี่เราน่าจะรอดนะเพราะว่าเราอยู่ชั้นล่างๆเลยอะเดี๋ยวดูซิเขาทำอะไรเอ้าส่งไม่ใช่ดิโยนลบไปแล้วไม่โดนใครเลยอ้าวแล้วไงครับพี่อ้าวแล้วพี่กลัวแล้วไงแล้วพี่กลัวแล้วไงอ้าวแล้วมีเพื่อนตกลงไปไปโง่ๆเลยอ้าวพี่คือพี่กลัวใช่ไหมเนี่ยถึงไม่ปามาเนี่ยโอ้โหอ่าทำไมมันน่าเบื่อจังวะเฮ้ยแบบปาเลยมาแบบล่างๆแล้วก็ต้มโดนทีเดียวระเบิดเลยได้ไหมเดินไปเดินมาเนี่ยโอ้โหโคตรน่าเบื่อเฮ้ยโอ้โหมึงจะปาแบบไม่ให้โดนเลยเหรออ่าเรียบร้อยเนี่ยชนะเลยอ่าเดี๋ยวเราเลือกเป็น tower เหมือนเดิมขอเป็นคนปาเถอะจะได้จับโยนรัวๆเลยโอ้โหเป็นผู้เล่นแม่งเอ้ยโอ้ยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเราคุยกันได้ครับอุ้ยอุ้ยมาอุ้ยสวยครับสวยอุ้ยอย่าละสวยแล้วสวยแล้วอือถล่มเลยอือหือแตกหมดแตกหมดอืมเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหแล้วคือคนด้านบนเราคือตอนนี้คือตายอ๋ออ๋ออ๋อคือเราตายด้วยไงโอ้ยไม่ give up มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคนอื่นกันนะครับนี่เราต้องมาดูเนโรดี้หนึ่งสองสามสามนี่ดูไว้ครับดูเอาไว้นะครับเขาจะทำอะไรนะครับเขาทำการเดินไปเดินมาแล้วมันจะเดินทำไมเฮ้ยเดินแบบโอ้ยนี่น่าจะแหลกไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ B บี หนึ่ง จี บี หนึ่ง จี เขาทำไงครับโอ้โหแล้วเขายืนดูนะครับแล้วเขาจะปีนป่ายนะครับเอาแล้วไอ้สองคนนั้นมันทำอะไรของมันอ่ะอุ้ยมันหรือว่ามันจะเป็นวิชาแบบในตำนานหรือเปล่าน่ะวิชาแบบไม่เกรงกลัวสิ่งใดเอาแล้ว บี หนึ่ง นี่มันน่าเบื่อครับนี่เรามาดู Little Bro ดีกว่า Little Bro นี่โอ้โหแล้ว Little Bro เขามีโล่นะครับเนี่ยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอะไรเนี่ย Super ไอ คิว แอล แอล อะไรไม่รู้เนี่ยอุ้ย The Bliss โอ้โหชื่อโคตรโหดครับ The Bliss Dream เอส เอ็ม พี อ้าวแล้วไอ้ซุปซุปเปอร์เราไปไหนแล้วเนี่ยอ่านี่ซูเปอร์เรายังอยู่แต่ว่าไอ้ The Best Dream แม่งตายแล้วเอานี่นะครับเรามาดู Daniel Dan นะครับคนปลาของเราโอ้โหแล้วเขาปาตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับแต่ไม่โดนนะครับแล้วเขาปาไปอีกรอบโอ้โหแล้วโดนจังๆแต่ว่าก็แพ้นะครับแต่ว่าผมตายไปแล้วไงผมก็เลยไม่ได้อะไรเลยอาเกมนี้มี item ขายด้วยนะ item shop ดูซิว่าขายอะไรมี super power อันนั้นเดี๋ยวเราเอ้ายังไม่ทันซื้อเลยอ่าเราเป็นผู้เล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันสิว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราอยู่ประมาณนี้แหละอ่าแล้วคนปาเขาจะทำยังไงเนี่ยอ๋อแล้วมีเวลานับถอยหลังด้วยไงแล้วเขาไม่ปาเอาแล้วหน้าจอเป็นอะไรเนี่ย warning เอาคอมพิวเตอร์มีไวรัสเอาเรียบร้อยครับเอาแล้วเขาปามาแล้วครับเขาปามาแล้วอุ้ยแล้วโดนชั้นล่างแล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนเขาจะพยายามตัดขาดด้านบนกับด้านล่างออกจากกันนะครับเนี่ยแต่ว่าเหมือนผมกลัวครับเนี่ยเดี๋ยวลงไปก่อนอายุประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะปาตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วจะทำลายได้หรือเปล่าอุ้ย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 มันทำลายได้นี่หว่าไอ้นี่มันฉลาดนี่หว่ามันจะพยายามให้แบบคนมารวมอยู่อุ้ยซวยแล้วซวยแล้วเดี๋ยวเรามาอยู่ด้านบนก่อนแล้วกันโอ้โหปามาเรื่อยๆเลยโอ้โหเดี๋ยวเราอยู่ประมาณนี้ก่อนละกันโอ้โหปามาโอ้โหโดนจังๆเลยโอ้โหจบครับจบเฮครับแบบเนี้ย ตูมเรียบร้อยโดนโอ้โหโอ้ยไอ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 
Baba Booey.
ใจเย็นเย็นดิครับพี่มิตุพี่มิตุครับใจเย็นๆนะครับพี่เอาเฮ้ยเอาพี่แล้วก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับพี่พี่จะมาฆ่าผมทำไมเนี่ยพี่เอาโอ้โหแล้วเพื่อนเราน็อกไปหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเรามันจะจัดเอา Little Bro แต่ Little Bro เขามีโล่ไงโอ้ยเหี้ยเกือบโดนผมละตัวละโอ้โห Little Bro Little Bro ช่วยผมด้วยครับ Little Bro เอ่อ Little Bro ครับช่วยผมด้วยนะครับพี่ Little Bro ไอ้โอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเราแล้ว เราจังจะมีเอ้าหมวกผมหายแล้ว สวยแล้วเดี๋ยวเรามาอยู่หลัง Little Bro เดียว Little Bro ครับ ช่วยผมด้วยครับพี่ แล้วหมวกคือหมวกแล้วผมผมหายไงดูดิโอ้โหแล้วกลายเป็นไอ้โลนเลยเนี่ยไอ้โลนโลน โอ้โห มันจะจัดการไอ้ Little Bro แล้วเนี่ย มันจะจัดการไอ้ลินด้วย โอ้โหแล้วมันจะสู้กับ Little Bro ไงที่มีโล่อะ แล้วมันส่งรถมา ไม่โดนไม่โดน จบครับจบเราชนะแต่ว่าผมหมวกหาย เดี๋ยว reset ตัวเดี๋ยวเราเล่นตานี้กันมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่า เราเป็นผู้เล่นเหมือนเดิมโอ้โหเมื่อไหร่ผมจะได้เป็น tower วะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคลิปหน้ากันพยายามจะเป็น tower แล้วกันนะอ่าตอนนี้เราก็จะ อยู่ประมาณชั้นนี้แหละน่าจะโอเคแล้ว มั้ง โอ้ย มึงจะส่งอะไรมานักหนาเนี่ยโอ้โห หายไปเยอะเลยโอเคนั้นเดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนก่อน เราเราจะต้องเป็นแบบ คนที่อยู่ได้สูงที่สุด ของตึก นี่เรามาอยู่ด้านบนนี่เราอยู่ประมาณนี้ก็ได้ละ อ่าแล้วไงแล้วเขาจะส่งมาอุ้ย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 ตึกมีการขยับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเฮ้ยผมไม่ตายเฮ้ย ผมรอดเอ้า ไปเดี๋ยวเราลงกันดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยแล้วสวยแล้วอุ้ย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 เกือบตายอุ้ย ไปทุกคน อ่า โอ้โหตึกแยกกันเลยเนี่ย แล้วมันจะส่งมารัวๆเลย โอ้โห ลิโตโบรลิโตโบรลิโตโบร อ้าวอ้าวไอบีหนึ่งแม่งน็อกไปแล้วลิโตโบรลิโตโบรอยู่ไหน อ้ายยา สวยละ อืม อ่านั้นเดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนละน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดละ ไม่น่ามีที่ที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยไม่น่ามีที่ที่ปลอดภัยโอ้โหผมน่าจะไปหลบอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมอ่ะโอ้โทษโทษโทษโดนผมอ่าซื้อบื้อเองนะที่ไม่ไปหลบอ่าที่ที่ดีอยู่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ